สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาตะลุยดงว่านกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับว่านที่ทุกคนอาจจะคุ้นตาดูดีนะคะ แต่ว่าอาจจะ บางคนอาจจะยังไม่ทราบว่าไม้ต้นเนี้ยที่ปลูกเลี้ยงกันที่เป็นไม้มงคลเนี่ย แท้จริงแล้วมีการกล่าวถึงปรากฏอยู่ในหนังสือว่านนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่านต้นนี้มีชื่อว่า ว่านโบตั๋นค่ะ ว่านโบตั๋นมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ว่านปู่ย่านะคะ เฟิร์นอันนี้ไม่ใช่นะคะ พอปลูกเลี้ยงเขาด้วยความชุ่มชื้น เฟิร์นเขาก็เลยอยากมาเกิดด้วย ว่านโบตั๋นคือต้นนี้นะคะ ใบยาวๆเนี่ย เราเชื่อว่าบ้านเก่าๆหลายๆบ้านเนี่ย น่าจะมี นะคะ ตามบ้าน ของคนที่ปลูกเลี้ยงกันมาแต่เก่าแต่ก่อนเลยนะคะ ว่านโบตั๋นหรือว่านปู่ย่าเป็นไม้ในตระกูลตะบองเพชรนะคะ ลักษณะของเขาที่บรรยายบรรยายไว้ในหนังสือว่านนะคะ เล่มนี้ อันนี้หาโหลดได้ในเพจของตาเชยนะคะ ไม่ต้องลงทุนซื้อเพราะเล่มเนี้ย คือหนังสือว่านเนี่ยมีความ มีความแปลกตรงที่ว่าพอยิ่งเป็นหนังสือเก่าราคาจะยิ่งสูงมาก ซึ่งเราก็ไม่จำเป็นต้องไปลงทุนขนาดนั้นเนาะในสภาวะเศรษฐกิจขนาดนี้ นะคะ หนังสือเล่มนี้บรรยายเอาไว้ว่า ว่านโบตั๋นหรือว่านปู่ย่า ไม้วงกระบองเพชร ลักษณะ ใบเหมือนใบพาย แต่ยาวอยากบอกว่า ยาวมากนะคะ จนต้องหาโต๊ะมาวางเพราะไม่อยากวางกับพื้นเดี๋ยวใบหัก ข้างริมใบเป็นจักมนมน อันนี้คือขอบจักลักษณะนี้คือขอบจักแต่มันจะมีขอบจักแบบแหลมขอบจักแบบมนนะคะว่านตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นขอบจักแบบมน ก้านตรงโคนต้นกลมคือถึงแม้ใบจะแบน แต่ก้านของเขาอะค่ะ จะกลมนะคะ ถึงคราวจะแตกดอกออกหน่อก็จะออกที่ใบ อันนี้นะคะ ดอกของเขา ปลูกด้วยใบก็เป็นแพร่พันธุ์ง่ายดอกมีสีขาว นะคะเพราะฉะนั้นโบตั๋นที่จะถือว่าเป็นว่านเนี่ย ดอกก็จะต้องมีสีขาวนะคะ ว่านนี้ดอกมีสีขาวกลีบดอกสีม่วงอย่างนี้นะคะ ว่านนี้มีสองพันคือชนิดต้นและใบแดงชนิดหนึ่ง กับชนิดต้นและใบเขียวอีกชนิดหนึ่ง ใบแดงตอนนี้เราปล่อยไปแล้ว ก็คือเหมือนอย่างเงี้ยค่ะแต่ใบเขาจะเป็นสีแดงแป๊ดเลยเดี๋ยววันหลังถ้าเก็บได้อีกอาจจะ ถ่ายคลิปเพิ่มนะคะ ประโยชน์ ว่านต้นเนี้ยมีคุณบอกเอาไว้ว่า ถ้าเมื่อไหร่เจ้าของชะตาหรือเจ้าของว่านเนี่ยจะมีโชคลาภดี หรือไม่จากการออกดอกของว่านนี้ ถ้ามีดอกก็จะบังเกิดลาภผลแก่เจ้าของว่าน โดยมากเจ้าของว่าน มักจะ ทำการบูชารับขวัญการออกดอกของว่านนี้ตามควรแต่แก่อัตภาพ ปกติดอกมักจะบานเวลาเช้ามืดหรือใกล้สว่าง นั่นคือเป็นเหตุผลว่าทำไมทำไมเราถึงถ่ายแต่ดอกเหี่ยวกับดอกตูมนะคะ เพราะในตอนกลางวันน่ะ ดอกเขาจะหุบ นะคะ พอบานเต็มที่แล้วก็โรยในเวลานั้นเอง แต่ไม่ใช่โรยแบบร่วงหลุดไปทั้งดอก เป็นการหุบกลีบดอก ต่ออรุณรุ่งของวันใหม่จึงจะบานใหม่อีกครั้ง คือเขาจะเที่ยวบานตอนกลางคืนหรือตอนใกล้เช้า พอกลางวันเขาก็หุบ กลางคืนก็บานใหม่ เป็นสลับกันไปอย่างนี้นะคะ เป็นอยู่อย่างนี้จนกว่าจะครบกำหนดเวลาบานแล้วจึงเลื่องร่วงหล่นจริงๆ มีการสังเกตว่า นับวันที่ดอกบานเนี่ย เราก็หุบอยู่อย่างเงี้ย อยู่ที่ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ การรับขวัญเท่าที่เคยเห็นทำกันมา เขาใช้ผ้าแพรสีแดงที่มีค่ามากๆ ไปผูกประดับไว้ที่โคนต้นว่าน หรือที่กระถางปลูก ดูเป็นดั่งการประกวดความมั่งคั่งของเจ้าของว่านไปด้วย การปลูก เนื่องจากว่านนี้อาจแยกหน่อออกจากใบก็ได้ ฉะนั้นจึงใช้ใบปลูกก็ได้ คือกลุ่มตะบองเพชรเราก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วค่ะว่า ใช้ใบหรือลำต้นปลูกได้เนี่ยอย่างเงี้ย นี่น่าจะไปแตะดินเข้า ก็เลยเหมือนจะงอกต้นใหม่ มันคล้ายๆการขยายพันธุ์อาจจะคล้ายๆกับ ใบคว่ำตายหงายเป็นก็ได้นะคะ เพราะว่าใบเนี่ยทุกซอกใบเนี่ยทุกริมจากของใบเนี่ย ถ้าเราวางทาบไปกับพื้นดินน่ะ ก็สามารถที่จะเกิดต้นใหม่ได้เลยนะคะ ใช้ดินร่วนๆผสมกระเบื้องเผาไฟทุบแหลกออกมาเป็นดินปลูก ใช้ดินคุมใบ คือพอตัดใบออกมาก็เอาดินคุมใบอะค่ะ แล้วก็น้ำลดพอชุ่มสักพักหนึ่งเขาก็จะงอกเป็นต้น นะคะ ก็เลยเอามาให้ดู ว่าเป็นว่านพยากรณ์โชคชะตาของเจ้าของผู้ปลูกและการรับขวัญว่านในขณะที่ออกดอกและลักษณะธรรมชาติการออกดอกของว่านต้นนี้นะคะ เราก็มีอีกต้นหนึ่งที่คล้ายกัน อันนี้คือโบตั๋นดอกขาวแต่เป็นโบตั๋นสายพันธุ์เล็กนะคะ ดอกเขาก็จะคล้ายแต่ไม่เหมือนนะคะ เทียบความต่างของขนาดใบ แต่อันเนี้ยจะออกดอกง่ายกว่าดอกดกกว่านะคะ ถ้าปลูกเลี้ยงเป็นไม้ประดับ ก็สามารถใช้โบตั๋นดอกเล็กได้ แต่ว่าถ้าตามตำราโบราณเนี่ย ก็น่าที่จะต้องเป็น โบตั๋นดอกใหญ่นะคะแล้วก็จะมีโบตั๋นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เป็นใบเล็กๆสั้นๆแล้วก็มีหลากสีอันนั้นก็เป็นไม้นอกที่นำเข้ามานะคะแต่จริงๆชื่อโบตั๋นนะมันเขาก็คงเป็นไม้ที่มา จากประเทศจีนแหละแต่มันเข้ามาอยู่ในไทย นานมากนะคะแล้วก็มีการจับสังเกตจากคนที่ปลูกเลี้ยงว่า สามารถที่จะ มีคุณสมบัติเป็นว่านได้เพราะว่าการ มีคุณสมบัติเป็นว่านเนี่ยถ้าในหนังสือตำราเก่าๆจะถูกกำหนดโดยองค์พระฤาษีนะคะว่าต้นไม้ต้นไหนเป็นว่านหรือไม่ใช่ว่านนะคะ ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่านโบตั๋นหรือว่านปู่ย่า ว่านมงคลในตำราเก่านะคะ ร้านวรากรสมุนไพรก็ขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับว่านโบตั๋นแต่เพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาด การรับชม ในคลิปต่อๆไปของเรานะคะขอบคุณมากค่ะ